สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้นะครับเรียนภาษาไทยกับครูเจมส์ลพบุรี พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เราพบกันบ่อยมากช่วงนี้นะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับทำให้เราต้องเรียนออนไลน์กันนะครับ วันนี้นะครับครูเจมส์ขอนำเสนอเรื่อง คำเป็น คำตาย สำหรับเรื่องนี้นะครับมีความสำคัญมากที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับเพราะเกี่ยวกับเรื่องการผันอักษรและเกี่ยวกับเรื่องการแต่งโคลงสี่สุภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยนะครับว่าคำเป็น คำตาย มันคืออะไรกันแน่ นะครับ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับพุทธศักราช 2554 ให้ความหมายคำเป็น คำตายไว้ว่า คำเป็นหมายถึง คำสระยาวที่ไม่มีตัวสะกด และคำในมาตรา กง กล กม เกย เกลอ ส่วนคำตายนะครับ หมายถึง คำสระสั้นที่ไม่มีตัวสะกดพวกหนึ่ง และคำในมาตรา กก กด กบ อ้าวนักเรียนรู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้นักเรียนจำได้ง่ายขึ้นนะครับ เรามาดู ว่าคำเป็นมีลักษณะอย่างไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นคำเป็น มีลักษณะดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่ง คำที่พยัญชนะผสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกา เช่นหา หมู ดูเวลา ปีฉลู ข้อ2คำที่พยัญชนะผสมกับสระ อำ ไอไม้ม้วน ไอไม้มลายเอา เช่นดำใช่ ไป เผา และข้อสุดท้ายข้อที่3นะครับ สำคัญมากเลยข้อนี้นะครับ คำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กง กล กมเกยเกลอ เช่น ลิงกินขม เลยเฉา ทั้ง3ข้อนี้นะครับเป็นลักษณะของคำเป็นนะครับ ต่อไป เราไปดูลักษณะของคำตายบ้างดีกว่านะครับ คำตายมีลักษณะดังต่อไปนี้ ข้อที่1คำที่พยัญชนะผสมกับสระเสียงสั้นในแม่กอกาเช่น กะทิ เพราะ ดุ แดะ และอื่นๆ ข้อ 2 คำที่มีตัวสะกดในแม่กก กบ กด เช่น บทบาท ลาภ เมฆ เลข ธูป และอื่นๆ ถ้าเข้าเกณฑ์2ข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นคำตายนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูหลักในการสังเกตคำเป็นคำตายนะครับ ถ้ามีคำให้เราพิจารณาเนี่ย เราจะดูอย่างไรนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ให้สังเกตที่ตัวสะกดเป็นหลักนะครับ ถ้าคำนั้นมีตัวสะกดให้ดูที่ตัวสะกดเลย ไม่ต้องไปคำนึงถึงสระเสียงสั้นเสียงยาวนะครับ เราขีดเส้นใต้ไว้นะครับว่าเป็นตัวสะกดนะครับ ข้อ 2 สังเกตว่าตัวสะกดนั้นเป็นกบฏหรือไม่ กบฏคือแม่กก แม่กบ แม่กดหรือไม่ ถ้าใช่คำนั้นจะเป็นคำตายทันทีนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่สามแม่นี้คำนั้นจะเป็นคำเป็นนะครับ ข้อที่3นะครับ ในกรณีที่ไม่มีตัวสะกด นักเรียนถึงจะต้องดูว่าคำนั้นผสมด้วยสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว ถ้าอายุสั้นคือเสียงสั้นต้องตาย ถ้าอายุยาวเสียงยาวจึงเป็นนะครับ นี่คือหลักในการสังเกตคำเป็นคำตายนะครับ ครูเจมส์นะครับ มีหมายเหตุนะครับว่าคำที่ผสมด้วยสระอำ ไอไม้ม้วน ไอไม้บะไดสระเอา เป็นคำเป็นนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเรานับว่าสระเหล่านี้มีตัวสะกดนะครับ อย่างสระอำเนี่ยก็อยู่ในแม่กลม สระไอก็มีตัวสะกดแม่เกย และสระเอาก็มีตัวสะกดแม่เกิลนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูหลักในการจำนะครับ ครูเจมส์ขอให้นักเรียนนะครับจำแบบนี้นะครับ วิธีจำคำเป็นให้นักเรียนท่องว่านมยวง นมยวงเนี่ยคือมีตัวสะกดในแม่อะไรบ้างครับ นอหนูก็แม่กล มอม้าก็แม่กลม ยอยักษ์ก็แม่เกย วอแหวนก็แม่เกิล งองูก็แม่กงนะครับ นมยวงหรือยวงนมนะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะครับ เป็นคำเป็น ส่วนวิธีจำคำตายนะครับ ให้นักเรียนท่องว่ากบฏ คือคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก กบ กด กอไก่คือแม่กก บอใบไม้คือแม่กบ ดอเด็กคือแม่กด นี่คือหลักการจำง่ายๆนะครับ ขอให้นักเรียนนำไปใช้นะครับ วันนี้นะครับ ครูเจมีคติข้อคิดประจำวันมาฝากนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคติข้อคิดประจำวันวันนี้นะครับ ขอเสนอคติที่ว่า รักพ่อรักแม่ ทำแต่สิ่งดีงาม วันนี้นะครับ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องคำเป็นคำตายไปพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นลำดับต่อไป นักเรียนจะต้องไปโหลดใบงาน เรื่องคำเป็นคำตายจากเพจเก่งไทยกับครูเจมส์ แต่ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ครูเจมส์ลพบุรีนะครับ ถ้านักเรียนคนใดชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเจมส์ผลิตคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูเจมส์ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ